สวัสดีครับผม Bghxst นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กันในเกม 7 บาปกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสุ่มกาชา zeldris สีเขียว นะครับ ซึ่งผมจะสุ่มด้วยกันทั้งหมด 300 เพชร 300 เพชร และเดี๋ยวผมอาจจะสุ่มต่อจนถึง 900 เพชรนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเก็บเพชรหรือเปล่านะ ผมไม่ได้หนีไปติดเกมอื่นที่ชื่ออะไรบีดบีดเว็บบีดอะไรสักอย่าง ไม่ได้หนีไปติด เกมนั้นเลยนะครับ ซึ่ง เราว่าเราดูตัวกันก่อนไหมดูตัวกันก่อนไหมตัวเนี้ยที่ตัวดีเลยนะครับ คือ zeldris เขียวไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ว่าเหมาะกับ ทีมของ ดัตเมลีไอ ดัตแอสซอลนะครับถ้าไม่มีทีมดัตแอสซอลก็ ไม่ต้องสุ่มก็ได้นะครับ แต่ว่า จันโดล่าเนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากเลยนะครับ สามารถเอาไปเล่นทีม full counter ได้แล้ว และเป็นตัวที่ถึกมากถึกมาก ในขณะที่เผลอก็กดไปเลยแล้วกัน 30 เพชรครั้งแรก 30 เพชรแรก 30 เพชรแรกได้ตัวอะไร ได้ตัวอะไร ขอ SSR ขอ SSR ขอ ดัตไม่ก็ zeldris ขอดัตไม่ก็ zeldris อีกครั้ง skip สีแดง ถือเก่งไหม ไม่แบ่งร่างก็ skip เลยแล้วกัน แล้วก็ต่อแบบรัวๆต่อแบบรัวๆต่อแบบรัวๆไม่ให้ตั้งตัวไม่ให้ตั้งตัวอะไรทั้งนั้น เอ้ยขึ้นเลยเร็วๆสิ ไป30เพชร30เพชร ทำคลิปแบบรวดเร็ว ทันใจ สุ่มแบบรัวๆ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง แปลงร่างสองคือดาบง่อยๆดาบหนึ่ง กระเด็นก็ skip อีกเลย skip เฮ้ยโอ้โห โอ้โหอาทั้งนั้นเลย อาทั้งนั้นเลยเอ้ยตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อน โห โหเปิดมา60เพชรแรกก็เกลือเลยให้เกลือเลย ไม่ไร ขัดดวงก่อนต้องขัดดวง ต้องขัดดวงกับตู้นี้แล้วกันตู้ SSR Plus 2โหลดนานมากโหลดนานมากคอมกากมาก โอเคมีหมู ดัตไม่ก็อลิส skip ไปเลยแล้วกันอลิสตัวกระจอกง่อยๆไป กลับไปตู้เดิมกลับไปตู้เดิมหลังจากขัดดวงแล้วนะครับ หวังว่ามันจะดีขึ้นนะเอาดวงเกลือๆไปอยู่กับอลิสให้หมด แล้วก็ดัตจะได้มาเมื่อกี้เมียมาแล้วอ่ะตอนนี้ผัวต้องมาแล้วแหละ นะบอกเลย มาไปอีก30เพชร เครียดมากเครียดมากผมร่วง มาแล้ว เอ้ย อย่าค้างดิเฮ้ย โอเค มีหมู ท้องฟ้ามืด ไม่แปลงร่าง มีสวนไหม มีสวนไหม เอ้ย กันได้ก็ skip เลยแล้วกัน ไม่สวนไม่แคร์อะไรทั้งนั้น ไม่สวนไม่แคร์อะไรทั้งนั้น แล้วก็ต่อ 30 เพชรแบบรัวๆ รัวๆไปเลย สมไม่ถึง300เอ้ย หมูมาอีกแล้ว ท้องฟ้ามืด ถึงกี่ไม้ แปลงร่างขั้นสอง เอ้ย ขั้นหนึ่ง ขั้นแรก ขั้นสอง เออ สักขั้นหนึ่งแหละ โอ้ย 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 กันได้ก็ skip ไม่สนอะไรทั้งนั้น สนอะไรทั้งนั้น มาถลุงเพชรอย่างเดียว ไปอีก30เพชร 150แล้วนะครับ ตอนนี้เรามาครึ่งทาง SSR ไม่โผล่สักตัวสุ่มไป 5 ครั้งแล้วนะ เอ้ย ตากระพริบ มีหมู สกาเดนก็ skip เลยแล้วกัน ก็กดต่อเลยแล้วกัน ก็กดต่อเลยแล้วกัน หมูมาอีกแล้ว ให้ความหวังดาวหัก ไม่แปลงร่าง เอ้ย เอ้ย เกลือ เกลือแบบเกลือจัด เกลือแบบไตแทบจะพัง กันได้ กันได้แล้วไง skip skip ไปเลย โอ้โห เห็นแล้วปวดใจ โอ้โห 6 ครั้งแล้ว 6 ครั้งแล้ว SSR ไม่ออกสักตัวหนึ่ง ถ้าเป็นตู้ปกติเนี่ย180นี่คือการันตี SSR ตัวหนึ่งแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ SSR ยังไม่โผล่มาเลย มีหมูอีกแล้ว ท้องฟ้าแจ่มใส เอ้ย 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 ไม่แปลงร่างอีกเลยเอ้ย หรือว่ามันจะมาแบบรวดเดียวได้ทั้ง zeldris ได้ทั้งดัตเลย เพราะดัตผมก็ ulti ยังไม่เต็มนะครับตอนนี้ ต้องการ zeldris มาเสริมทีมหรือมาประดับคลังนะ ไป 30 เพชร อีโหลดนานแบบนี้ ตัวใหม่มา zeldris มา ท้องฟ้า อุ้ย อุ้ยดาวตก มีหมู แปลงร่างกันสอง แปลงร่างกันสุดยอด เฮ้ย มีหมู เฮ้ย ถ้าตัวนี้มีอลิสหรือเปล่า ไม่ได้เช็ค แต่ ขอดัดเถอะ ขอดัดเถอะนะ น้องรัก แย่เหลือง อุ้ย สวนได้ไหม น่าจะแตกกลางทางนะ เอ้ย SSR 1ตัว โอเค โอเค หวังว่าจะเป็นดัต ขอไม่ดัต SR ออก ไม่ก็อลิส SR ออก อย่าออกเลย ขอ SR ตัวนี้เป็นดัตเถอะ นะน้องรัก เอ้ย เอ้ย ไม่มา ไม่มา โอเค ข้ามไป ข้ามไป ตัวอ่อนแอไม่สนใจ ดัต โอ้โห โอ้โห อลิส ร่างก่อน เอ้ย ชาติก่อน โอ้ ไม่ได้ต้องการเลย โอ้ คิดว่าเป็นดัตนะเนี่ย โอ้ โอ้โห แทบจะร้องไห้ เหลืออีกครั้งนะ ถ้าไม่นับครั้งนี้ หมูมาอีกแล้ว เอ้ย ตากระพริบ ขอสวน สวน สวนได้โปรดสวน อ๋อ อ๋อ skip ไปเลยแล้วกัน skip ไปเลยแล้วกัน โอ้โห โอ้โห จะ300เพชร เอสนะตัวเดียว แล้วโอ้โห rate อย่าง เลยนะครับ โอ้โห โอ้ แบบเกลือแบบเกลือมาก เอ้ย หมูมาอีกแล้ว หมูแม่งมาทุกตอน เฮ้ย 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 โอ้ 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 โอ้300เพชร SSR ตัวเดียว อีส โอ้โห ตอนนี้ ขอ zeldris ขอ zeldris ขอตัวใหม่ zeldris หรืออีกตัวตัวฟูลเคาน์เตอร์ หรือดัตก็ได้สามตัวนี้ ขอสามตัวนี้ ขอตัวใน rate ได้โปรด โอ้ ได้บันเขียว จะร้อง โอ้โห โอ้ตู้นี้อย่างเกลือเลยน้องๆ โอ้โห อ้อ โอ้เครียด เครียดมาก เครียด เอาละครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับ จบกันแบบเกลือเกลือ SSR 2 ตัว 300 เพชรนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมแบบร้อนจีมาก ร้อนจีมากอ่ะ 300 เพชรได้ SSR แค่ตัวเดียวนะ ไอ้นั้นมันการันตีอยู่แล้ว โอ้แบบร้อนมาก ร้อนมาก แต่ตอนนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนนะ ขอตัวไปดับความร้อนในหัวก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ